คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดไต้ฟ้านะครับแอดไต้ฟ้านะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลักหกนะครับชอบหกงวดนี้จัดเลยนะครับ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดไต้ฟ้าแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่แบ่งปันข้อมูลมาให้นะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดนอแอดดูรู้เรื่อง แอดนอแอดหนูรู้เรื่องนะครับชุดเต็มสามตัวนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ เก้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สาม ห้า ห้า สอง ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง นะครับสองตัวนะครับท่านผู้ชมล่างนะครับ สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก สอง สาม อีกรอบนะครับ สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก สอง สาม นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดนอแอดหนูรู้เรื่องนะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับดุยพรัน ดุยพรันนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสามตัวให้มานะครับ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ สาม สองตัวนะครับ สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า สาม แปด เก้า สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า สาม แปด เก้า นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับดุยพรันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับมันๆเฮงๆนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดแพนแพนพารวย แอดแพนแพนพารวยนะครับสรุปล่างนะครับ เด่นแอดแพนแพนพารวยนะครับให้หลักเก้านะครับเน้นหลักเก้านะครับแอดแพนแพนพารวยนะครับ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า อีกรอบนะครับ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า เน้นนะครับเน้น เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดแพนแพนพารวยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตรงโต๊ดสามตัวนะครับ ตรงโต๊ดสามตัวนะครับ ให้มานะครับ ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด สามห้าหก สามห้าเจ็ด สามเจ็ดหก สามเจ็ดเจ็ด นะครับ สองตัวนะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตรงโต๊ดขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่แบ่งปันข้อมูลมาให้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เจ๊เอื้องนะครับ เจ๊เอื้องนะครับ ดับล่างนะครับ ดับชนเด่นนะครับ ให้หลักศูนย์หลักสอง ดับชนเด่นนะครับ ให้หลักศูนย์หลักสอง เก่าดับนะครับ ให้หลักแปดหลักหกนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เจ๊เอื้องดับล่างให้หลักศูนย์หลักสองนะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ จับเอาตามใจ ให้มานะครับท่านผู้ชม สามตัวนะครับ ศูนย์เจ็ดแปด สองเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดแปด สองเจ็ดหนึ่ง สองตัวนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ จับเองตามใจนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้มานะครับ ให้หลักสอง หลักเจ็ด ให้หลักห้า หลักศูนย์ ให้หลักแปด หลักเก้า สามตัวนะครับท่านผู้ชม สองห้าแปด เจ็ดห้าแปด สองห้าเก้า เจ็ดห้าเก้า สองศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปด สองศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า บนตัวเดียวนะครับ ให้หลักห้านะครับ ครบบนนะครับ ให้หลักสอง หลักห้า หลักแปด หลักเจ็ด หลักเก้า คู่บนนะครับ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด รวย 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 กราบสวัสดีครับ